ทายคำศัพท์ภาษาเกาหลีที่ขึ้นต้นด้วยคียอก สวนสาธารณะ
공원,
สนามบิน
공항,
สมุดโน้ต
공책,
อดีต
과거,
ผลไม้
과일,
ขนม
과자,
วิทยาศาสตร์
과학,
ท่องเที่ยว
관광하다,
สนใจ
관심,
โฆษณา
광고,
ไม่เป็นไร
괜찮다,
ตำราเรียน
교과서,
ห้องเรียน
교실,
การจราจร
교통,
โบสถ์คริสต์
교회,
อุบัติเหตุทางถนน
교통사고,
เที่ยวชม
구경하다,
เมฆ
구름,
ในประเทศ
국내,
ภาษาเกาหลี
국어,
ก๋วยเตี๋ยว
국수,
ระหว่างประเทศ
국제,
ทหาร
군인,
ปิ้งย่าง
굽다,
น่ารัก
귀엽다,
สิ่งนั้น
그것,
เฉยๆ
그냥,
ตอนนั้น
그때,
ในช่วงเวลานั้น
그동안,
เช่นนั้นแหละ
그래,
ดังนั้น
그래서,
เพราะฉะนั้น
그러니까,
ถ้าอย่างนั้น
그러면,
ถ้างั้น
그럼,
อย่างไรก็ตาม
그런데,
แต่ว่า
그렇지만.
และ
그리고
วาดรูป
그리다
ถ้วยชาม
그릇
รูปวาด
그림
หยุด
그치다
ละแวก
근처
ห้ามสูบบุหรี่
금연
รอ
기다리다
อารมณ์ความรู้สึก
기분
หอพัก
기숙사
นักข่าว
기자
อาการไอ
기침
รถไฟ
기차
ถนน
길.